เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสิบโมงนะจ๊ะ ของวันที่ยี่สิบสี่เมษา อันมาเก็บผักบัว อ่านสิไปใส่แกง แกงอ่อมเนาะ แกงอ่อมซี่โครงหมู เลยมางัดงัดเอาแถวนี้ล่ะ ปลูกได้ ได้ปีนึงแล้วค่ะต้นหอมนี่ หัวหอมนี่เนาะ งามงาม ต้องมาหาเก็บผักไปใส่แกงอ่อมก่อน เป็นผักบัว เยอะๆ เฮ็ดไงเอา ตัดหางมันออกเนาะ ใส่ใส่ผักอันนี้หลายๆ ใส่ต้นหอมหลายๆเนาะค่ะเนาะ แตกดีดีเลย มันก่อนนี่กับพี่สาวคนมาเนาะก็ขุดไปให้เพิ่น ปลูกน้ำก็มี มึง คอยสิไปใส่แกงอ่อม ต่อไปจะเป็น Da Dar พากินนะคะ Da Dar พากินค่ะ ซื้อรายการ เบิ้งขอยสิพาไปเอาผัก อันหนึ่ง มึงพี่น้องกินมันคือผักซีไหม สิไปใส่แกงอ่อมเนาะ แต่ว่ามันผักซีได แต่ว่าเวลาแกงออกมาแล้วก็สิคือผักซีเนาะอันนี้น่ะ แทนผักซีได้ปลูกผักซีมัน คือปลูกผักชีลาวมันไม่ค่อยขึ้นแต่ปลูกไอ้เจ้านี่มันขึ้นดีดีนะ ก็ใช้ทำเป็นแทนผักชีลาวเนาะ เบิ่งมันงามบ่พี่น้อง ข้างๆกันผักอีตูเนาะ อืม ผักอีตู ผักกาดคอยเพิ่งปลูก แล้วก็บักพริกใส่แกงอ่อมหั่นน่ะแต่คือตะไคร้ใส่แกงอ่อมข่อยเนาะ นางเอกต่อไปเนาะ นางเอกของงานคือกัน ผักบ่ได้ขาดบ่ได้ค่ะคอยสิเอาไปใส่แกงอ่อมเนาะ คือผักอีเลิศนะคะ ปลูกใส่กระถางไว้ เดี๋ยวมันก็มีแตกขึ้นมาใหม่ เนาะ ที่เก็บม้วนม้วนมันแก่ก่อน ไปใส่แกงอ่อม ค่อยมากค่อยมากแกงใส่ผักอันนี้ใส่แกงอ่อมไหม ใบชะพู เนาะ ภาษาลาวเขาเรียกคุณเลิศค่ะ ไปโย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 